สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่อง รุ่น Nova Phone นะครับ เป็น Nova N1 นะครับ ตัวนี้เป็นโทรศัพท์ปุ่มกดนะครับ ก็อยากมารีวิวดูครับว่าทุกวันนี้ยังเอาไว้ให้คนเฒ่าคนแก่ได้ โทรออกรับสายนะครับ รุ่นนี้มันมีความพิเศษก็คือ เล่น YouTube ได้นะครับ แล้วก็สามารถ เชื่อม Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ สามารถปล่อย Hotspot ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ราคาทั่วไปก็น่าจะประมาณแล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็ 800 900 ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น รองรับ 3G อย่างเดียวครับ จริงๆ แล้วก็พวกปุ่มกดนะครับ ก็ 3G 4G ก็ พูดถึงมันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากมายนะครับแต่ 3G ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เพราะว่าเครือข่ายเขาเปิดมาให้ใช้อยู่แล้ว 3G 4G นะครับ 2G ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวนะครับ เราจะเล่น YouTube ได้นะครับ มี FM นะครับ ใส่ได้2ซิม มีไฟฉาย มีกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ แกะกล่องเลย อีกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แบตเตอรี่นี่ทนมากนะครับ มันได้แบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะครับ นะฮะ มันได้แบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะครับ ลักษณะนะครับ มีกล้องหน้า หลังนะครับ ตัวนี้มีกล้องหน้าหลัง สำหรับ ผู้สูงอายุนะครับสำหรับ คนที่ใช้ ในกล่องก็มีที่ชาร์จนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ ก็ไม่ได้มีหูฟังนะครับ แต่ทีนี้พิเศษนี่ผมดูแล้วว่า เนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยแบบ มันใหญ่จริงๆนะครับ แบตเตอรี่ คือ 2,500 มิลลิแอมนะครับ คือถ้ามิลลิแอมเยอะๆนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยมันจะทนมากนะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่เนี่ยแต่อยู่ที่ ก็แบตเตอรี่มอกนะครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เนี่ยแบตเตอรี่ ก้อนใหญ่มากนะแล้วก็ มิลลิแอม 2,000 มิลลิแอมนะครับ นี่ลักษณะนะครับเดี๋ยวผมจะแกะนี่ออกดูก่อนนะครับ นี่โอเค โอ้อันนี้มันทำไม นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้สามารถปล่อย hotspot ได้นะครับ นี่ใส่ได้2ซิมนะครับ ก็ เล่น YouTube ได้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับตัวนี้ เอาไปเปิดเพลงใน YouTube ได้เลยนะครับ เปิดเครื่องดูนะครับ เป็นปฏิบัติการ Gear OS นะครับ หรือ Gaia OS นี่แหละครับ มันเป็น OS ของปุ่มกดแบบใหม่นะครับถ้าเป็นพวกทั่วไปเนี่ยมันก็บางรุ่นไม่มีรับ Wi-Fi นะครับแต่ตัวเนี้ยสามารถเล่น Google ได้นะครับ เล่น Wi-Fi ได้นะครับ เนี่ย แล้วที่สำคัญในแบตเตอรี่นี่มันใหญ่แล้วก็มิลลิแอมมันเยอะนะครับ ความคงทนนี่แน่นอนนะครับ เนี่ยปฏิบัติการเข้าเล่น Google ได้นะครับเนี่ย มี Google นะครับแล้วก็มี YouTube ด้วยนะครับ นะมี Facebook ได้อันนี้ YouTube นะครับสามารถเข้า YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไป ตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนภาษานะครับ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ1 2 3บลูทูธก็มีนะครับ Wi-Fi นะครับ มีบลูทูธ Wi-Fi ด้วยนะครับ เมนูตั้งค่านี่มันจะเลื่อนไปขวาอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ ขวา ขวา ขวาอย่างเงี้ยอันนี้ เกี่ยวกับ Memory เนี่ยฮะมันจะเลื่อนอยู่ข้างบนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเมนูใหม่นะครับ แต่ คุณแม่ก็ ซาวเสียงก็มีนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเปลี่ยนภาษาตรงไหนนะครับ Display เข้าไปเนี่ย language นะครับ ก็ language เปลี่ยนภาษาไทยนะครับ ก็มีภาษา อันนี้รัสเซีย French อังกฤษไทยอ๋อ มีไทยกับอังกฤษ ฝรั่งเศสนะครับรัสเซียนะครับ โอเคเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ เป็นปฏิบัติการใหม่นะครับมีกล้องหน้าหลังนะครับมี YouTube ด้วยนะครับ มี เล่น Google ได้นะครับมีแผนที่นะครับ มีแผนที่ แล้วก็มีที่โหลดแอปด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคมีกล้องนะครับ ดูกล้องนะครับก็พอ อันนี้ อนุญาต กล้องก็พอได้ครับพอบันทึกได้นะครับ สมราคานะครับ มันก็จะมีให้เลือกเราเลือก เนี่ยกล้องหน้าด้วยนะครับกับกล้องหน้าเนี่ยฮะ ได้หรือเปล่า กล้องหน้าอ๋อนี่ไง กล้องหน้านะครับ นี่ครับ <laughs> พอได้นะครับ กล้องหลังนะครับ โอเค ก็โอเคนะครับมีกล้องหน้าหลังด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่น YouTube ให้ดูนะครับ เนี่ยเข้าไป Wi-Fi หรือว่าถ้ามีเน็ตเราก็เปิดเน็ตเล่นได้เลยนะครับเปิด Wi-Fi เสร็จปุ๊บ เราก็เข้าไปตรงนี้ฮะ เราก็ดูเลยว่า เราก็ใส่รหัสไปนะครับ รหัสอะไรเนาะมาเนี่ย แล้วก็ใส่รหัสไปนะครับ เราลบตรงไหนเอ่ย ลบนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอดู รหัส Wi-Fi แป๊บนึงนะครับ UI ใส่รหัส Wi-Fi ให้ดูนะครับ P ไม่ใช่ U แล้วก็ L นะครับก็ใส่ A P เรียบร้อยแล้วก็ 1 2 3เรียบร้อยเชื่อมต่อนะครับ เห็นไหมครับเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เล่น Wi-Fi ได้เอาไว้เปิด YouTube ฟังเพลงนะครับ เราก็กดออกมานะครับ ทีนี้เราจะไปเล่น YouTube ก็ได้ปึ๊บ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  เนี่ยฮะเข้า YouTube ครับ ก็ใช้ได้นะครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ย นะครับ เข้า YouTube ได้นะครับ ผมลองฟังไม่ได้เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์อีกนะครับ เนี่ยเราก็ ไปค้นหาก็ได้นะครับ ค้นหาชื่อเพลงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ภาษาไทยมีไหม เปลี่ยนภาษาดูก่อนนะ ภาษาไทย ภาษาไทยไม่มีนี่ การป้อน ค้นหาป้อนภาษาไทย เราจะพิมพ์กอไก่ไงเนาะ นะครับ โอเคครับ ก็ไปลองค้นหาดูแล้วว่าเราจะต้อง ค้นหาเพลงยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ เป็นไอ อย่างเงี้ยฮะ ใช้เป็นเสียงนะครับ ก็กดตัวนี้ครับตรงกลางนะครับ กดตรงกลางกดแช่นะครับ แล้วก็ พูดชื่อเพลงมานะครับ คนโสดนั้นโพสต์บ่อย นะครับมาแล้วเห็นไหมครับ เอาใหม่นะครับ คนโสดนั้นโพสต์บ่อย ยังไม่ขึ้นนะครับ คนโสดนั้นโพสต์บ่อย โอเค กดกลับมาใหม่นะครับ ใช้คำพูดนะครับเนี่ย ก็ลองฟังเพลงดูก็ได้ เร่งเสียง เร่งเสียง
ใหม่มากโฟมนีเวียเมนล้างมันเย็นคุมมันนานใสไม่สะดุดใช้ทุกเซรั่ม
เห็นไหมครับ นะครับ ใช้เสียงนะครับในการค้นหาชื่อพูดได้นะครับ สามารถใช้ Google Assistant นะครับ Google Assistant ไหม <laughs>
เป็นธรรมดา
เล่น YouTube ได้นะครับเสี
ของคน
ยงก็
มี
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เสียงดีนะครับ
ที่เดินควงแขน ยังหาไม่เจอ มันเกิดความเหงา และความพร่ำเพ้อ อยู่ในมุมของความเดียว Роскомздрав не запретит.
เวลาเร่งเสียงกดเลขหนึ่งนะครับ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เล่น YouTube ได้นะครับ ก็ถือว่า มี Wi-Fi ในตัวแล้วก็สามารถปล่อย Hotspot ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ บางคน อยากมีเครื่องไว้ เล่น YouTube นะครับราคาถูกมากนะครับ ราคาอาจจะไม่ถึงพันนะครับ ก็เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องศูนย์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับก้อนใหญ่ 2,500 มิลลิแอมป์สำหรับจอเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะ เก็บแบตได้นานนะครับผม เครื่องก็ประกันศูนย์ปีหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าแรมมากนะครับมี YouTube มี Google มีอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะครับ มีกล้องหน้าหลังมีวิทยุ วิทยุดูก่อน นี่ไม่มีหูฟังแถมนะครับ มีแผนที่นะครับเข้าแผนที่ให้ดู <coughs> อนุญาตแมปนะครับนี่ ลองดูก่อนนะ ตำแหน่งของฉันนะครับ ตกลง อ๋อมันต้องตกตำแหน่งก่อนนะครับ โอเค ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ อันนี้มันรอรับสัญญาณ อินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ อาจจะช้า อันนี้มันเพิ่งเปิดครั้งแรกนะครับผม แต่วันนี้ท้องฟ้ามัน ครึ้มๆนะครับไม่แน่ใจว่า ดาวเทียมมันจะนั้นหรือเปล่าครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็ พอใช้ได้นะครับแผนที่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยในการโหลดนะครับแล้วก็มี WhatsApp ด้วยนะครับ แชทได้นะครับ WhatsApp เนี่ยเวลาแชทเราก็ ใส่ประเทศใส่เบอร์อย่างเงี้ยฮะ ก็เป็นมือถือที่แชทได้นะครับ คือ สำหรับคนไม่มีโทรศัพท์จริงๆเนี่ยใช้แชท กันได้นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สมัครเน็ตถูกๆก็แชทกันเวลาพิมพ์ก็ใช้เนี่ยครับรูปไมค์นะครับ เป็น Google ช่วยพูดเข้าไปไม่ต้องพิมพ์นะครับ Facebook ก็เข้าได้นะครับล็อกอินเข้าได้นะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เนี่ยฮะ
If you have already opened a Facebook account, you can log in.
นะครับ
If you
ก็ถือว่า พอเล่นได้นะครับผม แล้วก็เนี่ยแบตเตอรี่ทนแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอยาวเกินนะครับผมก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะครับ ตูดชาร์จเป็นตูดชาร์จเหมือนซัมซุงนะครับ micro SD นะครับ แล้วก็มีที่เสียบหูฟัง 3.5 นะครับใช้หูฟังทั่วไปได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ